จัดไปวัยรุ่นนี่ tfr หน้าหนูเครื่อง เก้าสิบ แรง
Yes!
นี่อย่างสวย ภาษียังไม่ขาดนี่ หกเจ็ด สีสันสวยงามล้อเดิมจากโรงงานนี่มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วย นี่ ราคาเองถูกเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ฝาท้ายมีรอยนิดหน่อยตามอายุการใช้งานนี่ เดี๋ยวพาไปชมภายใน พวงมาลัยสามก้านนี่ วิทยุเคยดัง แต่ตอนนี้ร้องเองนี่พวงมาลัย power นี่ นี่ อย่างนิ่มเลยนี่
Yes!
นี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่อง เครื่องมังกรทองในตำนาน เก้าสิบ แรงนี่ น้ำไม่ดัน นี่ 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 ควันไม่ไหล นี่ และประกันเครื่องเกียร์จะสุดสายตา บริการหลุดยากมีแต่คิดทุกบาททุกสตางค์ค่าส่งตามระยะทาง ใครสนใจติดต่อโทรบ้านหรือกดไลค์แชร์ตามนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น